คู่รักดาราดังวางแผนหลังแต่งย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศลาว กรีน-ธันวาควงคู่ออกอีเวนต์เผยเรื่องแต่งและทายาทธันวาบอกพร้อมแต่ง รอกรีน say yes กรีนขอเคลียร์หนี้และดูแลคุณแม่วางแผนหลังแต่งงานเตรียมใช้ชีวิตที่ลาว เรื่องทายาทไร้กังวลเพราะฝากไข่ไว้แล้ว วันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ ออกอีเวนต์คู่กันสำหรับกรีน-ธันวา ฝ่ายชายเลยยอมรับว่าเป็นฝ่ายให้กรีนเป็นคนฝากไข่ไว้เอง เพราะว่ามองว่าอายุมากขึ้นเรื่อยๆ บวกกับยังไม่มี plan แต่งงานเร็วๆนี้ จึงเตรียมตัวพร้อมไว้ดีกว่า เผื่ออนาคตเรื่องสุขภาพอาจจะไม่พร้อมแล้วสำหรับการมีลูก ส่วนเรื่องแต่งธันวาเผยว่าตนพร้อมแล้วแต่กรีนยังไม่พร้อม เพราะว่ายังต้องดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุด เพราะครอบครัวไม่ได้มีคุณพ่อและเหมือนเมื่อก่อน อีกทั้งยังต้องแต่งจริงๆ ก็ต้องย้ายตัวเองไปอยู่กับครอบครัวของฝ่ายชายที่ประเทศลาว ซึ่งต้องห่างจากครอบครัวทางนี้อีกทั้งงานละครและงานอื่นๆในวงการ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะยังมีอยู่แน่นๆ ทำให้ยังไม่พร้อมตอนนี้ ด้านกรีนเผยว่าตนนั้นมั่นใจแล้วแหละว่าผู้ชายคนนี้ใช่แล้วแน่ๆ อย่างธันวาเองก็รักกรีนที่สุดเหมือนกัน รอแค่ความพร้อมเท่านั้น